สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดก็จะพาไปที่อาสมฤาษีเณรนะครับไปดูขันน้ำมนต์ที่ผ่านมาเข้าหางลอตเตอรี่เต็มๆเลยนะครับ628นั่นเองนะครับที่แอดได้นำเสนอคลิปไปก่อนแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมแต่เนิ่นๆนะครับก่อนที่เลขจะออกงวดที่ผ่านมานะครับลอตเตอรี่นะครับตามที่ ขันน้ำมนต์นะครับที่แอดพาไปดูนะครับมีเลขตรงสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่พลาดที่จะพาไปชมขันน้ำมนต์อีกเช่นเคยนะครับที่อาสมฤาษีเณรนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ประชาชนส่วนมากก็จะบางตากันหน่อยนะครับจะมี นโยบายในการป้องกันโควิดนะครับขันน้ำมนต์นะครับ ในงวดวันที่ 17 นะครับ มกราคม 2564 นะครับที่แอดจะพาไปชมก็จะมีนะครับที่มองเห็นเลยนะครับเป็นแนวทางตัวเลขนะครับเป็น 48 แล้วก็จะเป็น 1 หรือจะเป็น 3 นะครับจะดู ทางขวาและทางซ้ายนะครับและจะไปดูนะครับที่ปักธูปนะครับเป็นอ่างของที่นะครับ อาสมฤาษีเณรนะครับ จะมีธูปตัวหนึ่งนะครับที่มองเห็นตัวเลขชัดเจนเลยนะครับเป็น 735 ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะครับจะมองข้างล่างขึ้นมาก็จะเป็น537หรือจะจับคู่เป็น7353ก็เป็นไปได้นะครับเราจะมีธูปอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตั้งสง่าเลยนะครับอยู่ด้านนะครับซ้ายมือนะครับ ก็จะมีนะครับ593นะครับที่เป็นตัวเลขที่วงบอกว่าสวยเลยนะครับและตั้งตรงนะครับหรือนะครับ ไล่ข้างล่างขึ้นมานะครับเป็น395นะครับก็เป็นตัวเลขที่สวยงามทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยกันเลยทีเดียวนะครับ งวดนี้นะครับที่สำนักก็ให้มานะครับเป็นเด่นเลยนะครับเป็น8นะครับ3ตัวเป็น728 189นะครับเด่นตรงกลางเป็น1นะครับ785แล้วก็รองมา657นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลข2ตัวที่น่ารุ้นในงวดนี้กันต่อเลยนะครับก็จะมี80นะครับ08 82 28 89 98 98นี่ก็เป็นเลขมงคลนะครับและก็เลขตัวสวยเลยนะครับที่ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยและออกบ่อยที่สุดนะครับในปีที่ผ่านมาทำสถิตินะครับเป็นหลายงวดติดต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลข2ตัวกันนะครับก็จะมี 80 08 82 28 89 98 50 05 53 35 58 85 สังเกตว่าจะมีเด่นเด่นเลยนะครับก็คือ8นะครับงวดนี้นะครับเด่นงวดที่8นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ